พี่แพทตำแหน่งที่พี่แพทได้รับการแต่งตั้งมันคืออะไร
ที่กรมราชทัณฑ์เหรอฮะอ๋อได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะคุยกันนะครับ
เอาเอาเรื่องอะไรก่อนพี่แพทวันนี้
นะครับเอาเรื่องอะไรดีก่อนนะ
เอาเราก็ยัง เดินเดินหน้าช่วยเหลือ
ใช่ครับผมมันเป็นเจตนารมณ์ของทางค่ายอยู่แล้วด้วยแล้วคือจริงๆแล้วส่วนตัวผมเองมีโอกาสทำเมื่อไหร่ผมก็ทำตลอดอยู่แล้วแล้วพอทราบเจตนารมณ์ทางค่ายเราก็ยินดีมาร่วมด้วยอยู่แล้วฮะซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราในฐานะตัวแทนของศิลปินตัวแทนของคนที่ทำงานในวงการบันเทิงก็อยากจะ ทำอะไรย้อนกลับไปกับสังคมบ้างตามกำลังตามความสามารถนะครับวันนี้ก็ได้นำอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับมามอบให้กับกระทรวงสาธารณสุขในนามของค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับเพื่อแบ่งเบานะฮะภาระนะครับบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังเหน็ดเหนื่อยอยู่ขณะนี้แล้วก็มาร่วมร้องเพลงให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นด่านหน้าที่เป็นผู้เสียสละให้กับคนไทยทั่วประเทศด้วยครับผม
เห็นล่าสุดได้รับการแต่งตั้งจากกรมราชทัณฑ์ด้วย
ครับผมก็คือได้รับการแต่งตั้งจากกรมราชทัณฑ์ให้เป็นที่ปรึกษาด้านการผลิตสื่อ นะครับก็คือตอนนี้เรา ตัวผมเองได้เข้าไปช่วยเรื่องของการให้คำแนะนำแล้วก็เรื่องของการไปเป็นพิธีกร ใน รายการที่เพิ่งผลิตขึ้นนะฮะเพิ่งออกมาเป็น อี พี แรกเกี่ยวกับโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังนะครับซึ่งเป็นโครงการพระราชทานที่ พระองค์ท่านนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับได้ทรงมอบให้กับกรมราชทัณฑ์เพื่อนำมาให้ความรู้กับผู้ต้องขังก่อนปล่อยตัวพ้นโทษเพื่อนำความรู้ด้านเกษตรพอเพียงเนี่ยนำมาต่อยอดแล้วก็นำมาเลี้ยงดูตัวเองนะครับซึ่งก็มีผู้ต้องขังหลายท่านที่ พ้นโทษออกมานะครับแล้วได้นำทฤษฎีตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตจริงแล้วก็ประสบความสำเร็จเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับแล้วก็ไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำอีก
ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมก็เป็นเหมือนกับตัวแทนในการสื่อสารนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับสังคมได้ทราบนะครับถึงอีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมานะครับผมก็เป็น รายการที่ดีมากนะครับตอนนี้ อี พี แรกออกมาแล้วนะครับอยากจะให้ไปติดตามชมกันได้นะครับทางช่องของกรมราชทัณฑ์คือช่อง Life of Real Life นะครับ อี พี แรกนะครับเป็นเรื่องของคุณเสรีสุขพลอยนะครับเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนาอยากให้ทุกคนได้ไปดูครับแล้วก็ผมเชื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาทุกคนนะฮะที่อยากจะแสวงหาความสงบสุขแล้วก็ความอพอพออยู่พอกินนะฮะแล้วก็เลี้ยงพึ่งพาตัวเองได้เลี้ยงดูตัวเองได้มีความสุขอย่างยั่งยืนผมว่าทฤษฎีโคกหนองนาของพระองค์ท่านนะครับสามารถช่วยตรงนี้ได้อย่างแน่นอนฮะไปติดตามชมกันได้ครับผม
เราจะได้ดูกันกี่กี่ อี พี ยังไงบ้างคะพี่แพท
ได้ดูไปเรื่อยๆเลยครับจะได้ดูไปเรื่อยๆนะครับ อี พี ต่อไปก็น่าน่าจะ หลังจาก สึกออกมาแล้วนะครับถึงจะถ่าย
ได้ข่าวว่าพอได้ทำแล้วเนี่ยเราเองอินกับเรื่องของโครงการเศรษฐกิจพอเพียงไปด้วย
อินมากครับผมพอเราได้ไปสัมผัสต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวเองก็มีโอกาสได้อบรมก่อนพ้นโทษมาเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ได้นำมาใช้ในชีวิตจริงนะครับผมเพราะว่าพอออกมาก็มีงานต่างๆในวงการบันเทิงและอีกอย่างหนึ่งชีวิตครอบครัวเราก็ค่อนข้างจะอยู่ในเมืองพอสมควรนะครับพอเราได้ออกไปทำการถ่ายทำไปสัมผัสชีวิตธรรมชาติไปดูต้นไม้ใบหญ้าไปดูปลาดูไก่มารู้สึกว่าเออจริงๆแล้ว มนุษย์อยู่กับสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ กลมกลืนแล้วก็ถูกต้องที่สุดแล้วแล้วก็คิดว่าบั้นปลายชีวิตในอนาคต ถ้าทำงานในวงการไม่ไหวหรือ นิ้วล็อกเล่นกีตาร์ไม่ได้แล้ว <laughs> อาจจะอาจจะไปใช้ชีวิตแบบเกษตรก็ได้เพราะว่าผมดูแล้วมันมีความสุขแล้วก็สงบสุขมากครับ
อย่างตอนนี้ข้างในแบบสภาพแวดล้อมเราสะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้างที่เราเข้าไปช่วยเหลือพี่แพท
ที่เราเข้าไปช่วยเหลือสะท้อนถึงอะไรบ้างเกี่ยวกับของราชทัณฑ์ของราชทัณฑ์ใช่ไหมฮะ ก็คือสะท้อนถึงว่าจริงๆแล้วชีวิตคนเรา ที่กระทำผิดพลาดเข้าไปอยู่เรือนจำเนี่ย เขาไม่ได้เป็นคนเลวโดยสันดาน ไม่ได้เป็นคนเลวโดยที่แบบ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกคนอาจจะกระทำผิดพลาดด้วยความคิดชั่ววูบแล้วก็ความไม่ได้ตั้งใจหรือว่าด้วยสภาพแวดล้อมอะไรก็ดีแต่พอถึงช่วงหนึ่งแล้วชีวิตของคนเรากลับมาคิดได้สามารถกลับมาเดินในเส้นทางที่ถูกที่ควรได้ผมว่าตรงนี้สังคมควรให้โอกาสแล้วก็ควรเปิดกว้างเปิดใจยอมรับด้วยตรงนี้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของทฤษฎีเกษตรพอเพียงขององค์ท่านสามารถปรับใช้ได้จริงได้จริงแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งรวมถึงครอบครัวแล้วก็ ชุมชนของเขาอยู่รอดได้ครับอันนี้ปฏิบัติได้จริง
พี่แพทครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นผู้ต้องขังออกมาอะไรคือความยากลำบากในการใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันครับ
ความยากลำบากในสังคมปัจจุบันเหรอครับผมว่า จริงๆเราต้องเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติของของ ทั้งสังคมเองแล้วก็ตัวผู้ต้องขังด้วยผู้พ้นโทษที่ออกมาผมว่าเขาต้องมีความอดทนสูงมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความอย่างแรกที่ต้องมีคือความมุ่งมั่นแน่วแน่ในการกระทำความดีก่อนนะครับผมถ้าเรามีจุดนี้แล้ว มันจะแสดงออกออกมาจากทางคำพูดจากการกระทำต่างๆแล้วผมเชื่อว่าสังคมจะมองเห็นสังคมจะเชื่อมั่น ว่าเขาได้กลับตัวแล้วแล้วก็จะเปิดโอกาสให้ครับครับ
อะไรเป็นกำลังใจที่สำคัญสำหรับผู้ต้องแบบผู้ต้องขังที่เคยแบบในอดีตเขาอย่างเงี้ยค่ะอะไรคือกำลังใจสำคัญบ้างครับพี่
ครับ ผมว่าถ้าเรามองกันง่ายๆจุดหนึ่งก็น่าจะสร้างมาจากตัวเองจากตัวเองคืออะไรคือความ เชื่อมั่นในคุณค่าของการกระทำความดี ว่าคนที่กระทำดีแล้วไม่มีทางที่จะลำบาก คนที่ทำแต่ความดีแล้วไม่มีทางที่ชีวิตจะตกต่ำตรงนี้ถ้าเขามีความเชื่อตรงนี้แล้ว ผมว่าเขาจะเดินไปทางไหนก็ก็ก็ทำได้ มีความดีมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับส่วนสำคัญก็คือเรื่องของครอบครัวที่คอยประคับประคองซึ่งกันและกันนะครับ อันนี้ก็เป็น backup เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ ที่ทำให้ตัวผู้พ้นโทษเองเนี่ยมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปครับ
พี่แพทครับนอกจากที่แบบเราจะเป็นกระบอกเสียงแล้ว มันยังต้องมีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไรอีกไหมฮะกับกับตำแหน่งที่เราได้รับ
โอ้โห มีเยอะมากฮะ มีเยอะมาก แน่นอน อี พี ของทางโปรโมทเรื่องของโคกหนองนาก็ยังมีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยังมีมีเรื่องของตัวเพลงนะฮะ ที่ได้คุยกับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์แล้วว่าเราจะทำเพลงให้กับทางกรมราชทัณฑ์เพื่อเป็นสื่อกลางในการสื่อสารระหว่างคนภายนอกกับชีวิตผู้ต้องขัง ในเรื่องของการปรับเปลี่ยนมุมมองของสังคมที่มองผู้ต้องขังเข้าไปในปัจจุบันนี้ครับ ก็จะมีเรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อย่างความ อย่างความรู้สึกตอนแรกที่เราได้รับพี่แพทรู้สึกยังไงที่ได้แบบ
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากที่ทางผู้ใหญ่ท่านหลายๆฝ่ายได้เลือกเรา แล้วก็มองเห็นใน ความมุ่งมั่นเจตนาในการที่เราอยากจะทำให้สังคมจริงๆนะครับ ซึ่งเราก็เต็มที่ยินดีมาก แล้วเราก็ทำตามกำลังสุดความสามารถ ไอ้เรื่องรายได้หรือว่าสิ่งที่เขาจะตอบแทนให้คือผมไม่ได้มองตรงนั้นเลยนะ ผมมองเรื่องความสุขแล้วก็เรื่องของคุณค่าที่มันจะเกิดขึ้นกับชิ้นงานที่เราทำมากกว่าครับ
อ่ะพี่แพทล่าสุดได้ได้วันบวช รายละเอียดเรียบร้อย
อ๋อเรื่องวันบวชตอนนี้นะครับ คือต้องต้องเรียนอย่างนี้ฮะ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเป็นสถานการณ์ที่ยังไม่ค่อยปกติ ทางวัดทางพระอาจารย์ค่อนข้างเป็นห่วงอย่างมากนะครับ เรื่องของกิจกรรมงานบวชที่จะเกิดขึ้น แต่ผมขอเรียนทุกท่านอย่างนี้ว่า งานบวชจะเกิดขึ้นภายในเดือนนี้แน่นอนนะครับ และช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการซ้อมพิธีการอยู่ด้วย ส่วนเรื่องวัดเรื่องวันที่แน่นอนกำหนดการที่แน่นอนเนี่ย ถ้ามีการสรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งกับทางพี่ผู้จัดการนะครับ ให้ทางพี่ๆนักข่าวเนี่ยทราบข่าวจากทางพี่ผู้จัดการอีกขั้นตอนหนึ่งแต่รับรองว่าจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างแน่นอนครับภายในเดือนนี้ครับผม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ